สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ซุ้มนี้นะคะเป็นของทางร้านดีกันคาเฟ่นะคะ ใครที่มาดีกันคาเฟ่นะคะ ก็จะต้องไม่พลาดซุ้มนี้ จริงไหมคะยายแอนตี้
จ้ะเป็นพวกที่ทะเลาะกันน่ะ
ทำไมหรอ
ก็มาดีกันที่นี่
ยายคมอ่ะ งั้นมึงกับกูเมื่อกี้ทะเลาะกันใช่ไหมยายขี้โกงเป่ายิงชู่มาปูอดกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยยายแอนตี้อะขี้โกง นี่นี่มาตรงนี้ต่อมาตรงนี้ต่อ
อ้วนยังกับหมูเรียกพี่ยังจะกินอีก
ยายตามมา อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะแต่เพื่อนมันไม่กินอ่ะทำไงดีเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
มันอ้วนแล้ว อ่ามามามา
เดี๋ยวก่อน ถ้าแอนแพ้กินข้าวเหนียวมะม่วงแต่ถ้าแอนชนะคือไม่กินโอเคมีหลักฐานเลยนะ หนึ่งสองสามเอาเลยห้ามขี้โกงมาใกล้ๆนี่
เออ
เดี๋ยวจะเป็นพยานนี่นะ ขี้ก่อน เป่ายิงชุบ
ออกกันไกลพร้อมกัน
เป่ายิงชุบ อ้าย โอ้ยเฮ้ยสรุปแพ้ใครแพ้
เฮ้ยเขาชนะตัวเองแพ้ ก็ไม่ได้กินไง
เดี๋ยวจะพาชมบริเวณ รอบๆร้านดีกันคาเฟ่นะคะตอนนี้อากาศดีมากเลยเพราะว่าฝนตกไปแล้ว ยายแอนตี้ระวังตกน้ำนะคะ ระวังตกน้ำวันนี้เราสองคนเจอกันอีกแล้วนะคะอยู่ที่ร้านดีกันคาเฟ่ค่ะ ยายแอนตี้ขี้ร้อนต้องกางร่มตอนนี้แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่อ่อนๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อความเก๋ค่ะเก๋ไหม
เก๋เก๋มากโอ้โหชุดชุดเลิศเลยนะคะยาย
ท้าย
ชุดเลิศมากตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ก็ได้ ไหน
สวน
ฝรั่ง
ฝรั่งเหรอกิมจูเปล่า
อ๋อนะ
กระทุ่มแบนกระทุ่มแบนปลูกกระทุ่มแบน
ก็ทุ่มไป
ยายนี่อะไรเนี่ย
ไหน
มะม่วงแรดปะ
ไหน
นั่นไงไม่เห็นมะม่วงเหรอตายายนี่ก็
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แรดน่าจะเป็นอ่ะ
เนี่ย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 
เออน่าจะเป็นอกร่องหรืออะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ อกล่องเหรอ
เออ
เด็ดเลยยาย
ไม่ได้หรอกลูกละสามเดือน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะคุกเหรอ เราจะไปบอกเขาทำไมเราเขาคงไม่ได้ติดกล้องเฮ้ยยายนี่ลูกอะไร
ไหน
มาแหวง
บ้าตำลึงไง
เอ้า
ตำลึงเอาไปปลูกเนี่ยเออเอาไปปลูกเนี่ย
ลูกมันเป็นอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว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  ปุ๊แอ๊บแบ๊วไม่รู้จักตำลึง
นี่ค่ะนี่ลูกตำลึงนะคะ
เปรี้ยวไหมคะ ยายแอนตี้เปรี้ยวไหม โอ้ดูยายแอนตี้ทำ บอกเลยว่าอยู่สูงสูงเนี่ยมันวิววิววิวมากเลยอะ
เอาเอายาดมไหมยาย
ฮะ
เอายาดมไหม
ไม่เอาค่ะ ยาดมไว้ให้ยายแอนตี้ ยายแอนตี้คนเดียวที่ใช้ยาดม เพราะว่าแก่แล้ว อุ๊ย ให้ทายค่ะยาย ว่าชุดนี้ซื้อมาเท่าไหร่ อ่ะทำไมต้องดมยาดมด้วยเนี่ยมาดมบ้างดิโยนมาดิ เท่าไหร่คะยายยายทายถูกอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ อยากกิน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็มึงรู้กูบอกมึงเมื่อกี้
แล้วให้ถ่ายทำไมวะ
โอ้ยไม่หนุกเลย
ก็แล้วบอกว่า
ชิงช้าอีกแล้ว ชอบเล่นชิงช้า ตอนเด็กๆเก็บกดไง พ่อแม่ไม่มีชิงช้าให้เล่น เพราะว่ายากจน ยอมรับ ยากจนมากพ่อเป็นเด็กวัด แม่ก็หนีเข้ากรุงเทพมาตั้งแต่อายุสิบห้า
อ้าว
อันนี้เอาชีวิตพ่อแม่มาเปิดเผยเปล่า
นึก นึกว่าพ่อเป็นเด็กวัดแม่เป็นแม่ชี
อย่างนั้นบาปกรรมนะยายเดี๋ยวถีบเลย จริงๆฟ้องพ่อเอาพ่อก็ตายแล้ว ถึงจะตามไปฟ้องพ่อ อย่าฟ้องแม่แม่ยังไม่ตายแม่ไม่ได้เป็นแม่ชีแม่เขาไปทำงานเป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแล้วเขาเจอพ่อ
อ้าวทุกคน
แล้วเขาก็ปะกันตอนอายุประมาณสิบห้าสิบหก
ปะปะอย่างเดียวกันกะ
ปะปะ
ปะ
แล้ว
ปะ
นี่ตามกล้องนะคะรู้งานรู้งานพี่ยายแอนตี้มันชอบใส่กล้องแล้วก็ออกมาเป็นปุ๊แอ๊บแบ๊ว
อ๋อนึก
แล้วก็พ่อกับแม่ก็ไม่คงไม่ค่อยมีอะไรทำออกลูกพร้อมกันเลย หัวปีท้ายปีหนึ่งสองสามปูกับน้องชายก็จะห่างกันปีหนึ่งสองปี โอเค หน้าตาหล่อๆสวยๆทุกคน